แต่ละราศีนะคะเมื่ออยู่ในจุดเดือดทางอารมณ์เนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรและแบบไหนนะคะวันนี้จะมาถึงเส้นทางของการเมาส์มอยราศีแต่ละราศีกันแล้วนะคะอาจจะบอกแบบสโคปสั้นๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวตึงที่สุดของพวกเราก่อนเลยนะคะนั่นก็คือเมษนะคะหรือว่า Aries นะคะราศีที่เดือดที่สุดและติดอันดับ top โพของความเดือดอยู่ตลอดกาลนะคะเมื่อราศีเมษถึงจุดเดือดทางอารมณ์นะคะเขาจะระเบิดออกมาทันทีแบบที่ไม่มีกักอะไรเลยเด็ดขาดนะคะพอเขาโกรธเขาก็จะทนก่อนปกติเนี่ยเมษก็ไม่ใช่คนมีความอดทนสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะแต่พอทนทนทนสักพักหนึ่ง คลิกตู้มันโกโก้คันนะคะเขาก็จะระเบิดเหมือนภูเขาไฟเลยค่ะไม่มีการกรองใดๆทั้งสิ้นมีอะไรก็ตามที่สามารถพูดกล่าวออกมาได้ประหนึ่งขุดมาจากลำนำใดๆก็ตามก็คือเอามาหมดเลย สารพัดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้สามารถนำถูกมาเป็นเครื่องด่าสังหารได้แล้วอารมณ์นั้นเลย นะคะเหมือนเครื่องจักรด่าคนอัตโนมัติเดินได้แบบไม่มีแบบ unlimited ฐาน unlimited charge เลยค่ะเขาสามารถที่จะแบบด่าได้จนกว่าเขาจะใจเย็นเขาจะสามารถ complain everything in this world ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเริ่มพูดตรงเขาจะเริ่มไม่ถนอมน้ำใจเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถทำให้เมษเข้าสู่จุดเดือดทางอารมณ์ได้ คุณจะได้ฟัง คำพูดที่ไม่รู้ว่าไปสรรหามาด่าได้อย่างไร จากปากชาวเมษ อ่ะถ้าไม่จริงเมษมาเมน <laughs> นะอันนี้เมษนะคะวันนี้เขาดังเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะต่อไป ราศีลำดับที่สองนะคะคือพฤษภ อ่ะพฤษภเนี่ยทอรัสนะ ทอรัสเนี่ยค่อนข้างมีความ อดทนสูงมากๆเขาสายอดทนสายแบบว่าฉันเงียบฉันนิ่งขอนิ่งก่อนขอเงียบก่อนไม่มีอะไรเลยแบบชิลๆเน้นแบบไม่อะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่คุณสามารถแหย่พฤษภให้อยู่ในจุดเดือดทางอารมณ์ได้นะคะ เขาจะแบบเหมือน เขาเรียกว่าสายไม่พูดเยอะค่ะ แต่ว่าแบบปาของ โยน ทำลายข้าวของแต่ไม่พูดนะเพราะโมโหอยู่ พฤษภเป็นอะไรที่เวลาโกรธหรือโมโหจะไม่ค่อยด่าออกมาตรงๆเวลาด่าถ้าคุณทำให้พฤษภด่าได้นะคุณคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้เลย เวลาพฤษภเดือดจัดๆจะยิ่งเงียบยิ่งเดือดยิ่งเงียบยิ่งเดือดยิ่งเงียบแต่ถ้าหมดความอดทนแล้วหมดความอดทนอีกนะเขาจะเริ่มลงไม้ลงมือทำลายข้าวของป่า นะคะอันนี้คือพฤษภพฤษภเนี่ย คือเป็นอะไรที่คือเขาเป็นคนเก็บอะค่ะเป็นพวกเก็บพวกจำด้วยธาตุของตัวเขานะคะแล้วก็เวลาที่พฤษภโดนทรยศหรือว่าโดนหักหลังนะ อย่าได้คิดเลยว่าคุณจะได้คำให้อภัยต่างๆนานาจากเขานะคะถ้าคิดจะทรยศพฤษภก็ต้องเตรียมใจที่จะหายไปจากชีวิตเขา